สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเซฟ Mirage ครับวันนี้ครับเรามีรถ NETA V นะครับเข้ามาใส่เป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมกับ kick sensor เท้าเตะนะครับ นี่ครับแค่ใช้มือกดตรงนี้นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีปุ่มสำหรับปิดให้ด้วยนะครับ เพียงแค่เรากด หนึ่งทีก็จะปิดลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่กุญแจนะครับสามารถกดเปิดได้นะครับตรงกุญแจจะมีปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับเรากดแช่ จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลอง kick sensor กันบ้างครับ นี่ครับเตะนิ่มๆเบาๆแบบนี้ครับ ทั้งเปิดและปิดเลยนะครับ จากด้านหน้านะครับก็จะสามารถ กดปุ่มเปิดปิดได้ด้วยนะครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับติดต่อมาได้ที่ Mirage Audio นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ